สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี 8นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือ โนนสวรรค์อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เปิดทุกเสาร์วัน จันทร์กับวันพฤหัสบดีนะครับ โดยเฉพาะวันจันทร์งัวหลายอีหลีนะครับ เดี๋ยวสิลงไปสืบราคาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขายปันไดละแม่นี่
ห้อง16
16 16,000แม่ลูก ลูกผู้16,000 บาทเนาะคือเขียนจูงมาอีกตัวหนึ่งว่าตัวนั้นบ่
นั่นน่ะเออนั่นตัวนั้น
ตัวนั้นตัวแม่บ่แม่
แมน
หลายปันไดครับ
8,500
8,500
เออตัวอะไร
8,500ต่อได้อีก16,000กับ8,500 24,500ได้สามตัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในตลาด
นี่ย่างดีตัวนั้น
โอ้พี่น้องเลย
มวยมันผูกกาบหลงม้วน
ครับผม พี่น้องมาถามเขามาว่าเป็นจังไดนะครับ บอกเลยนี่ราคาห้องไว้ได้พี่น้องนี่
เออลูกแรกเราเนี่ย
ลูกแรกสดๆเลยนะครับ
รถทั้งแม่ทั้งลูก
แม่ก็สิมี130บวก16,000อีกจังน้อยบักลาก็สิได้หา6,000แล้วเนี่ย
แม่น <laughs> ข้าวเดียวหัวถึงไงไว้
ก้าวเดียวนะครับนี่ ในตลาดซื้อขายโคกระบือ โนนสวรรค์เฮามีใส่กลางๆไปหาใส่น้อยหลายน้อยจังอีหลานี่8,500ว่าจัน นี่ สูสีนะครับก็ไล่ขึ้นไปแต่6,500เนี่ยเนาะ แต่ค่าผสมกับ1,000แล้วเนาะแต่เหลือตนคนเลี้ยงวัวทุกมื้อนี่ ครับแม่ลูกในสนาม กำลังต่อรองกันอยู่นะครับ <laughs> อีพ่อสะดวกให้เบอร์โทรปะ อีพ่อมีเบอร์โทรปะ
099ครับ
ครับผม
205
ครับ
2254
นายฮ้อย
เข็ม
ครับผมขอบคุณพ่อเข็มหลายๆนะครับให้ลูกให้หลานใต้ทำน้ำกันตลอดนะครับ ครับผมราคาห้องไว้ให้ต่อนะครับหาพี่น้องอยาก
สวย
ซื้ออยากขายนะครับอยากซื้ออยากขายก็โทรหาอีพ่อเพิ่นเบิ่ง ครับพ่อเจ้าของแล้วนะครับพิมพ์นิยมห้อยสร้าง หลายปันใดนี่ ห้องเลย แม่ลูก8,500โคมนี่ล่ะ โอ้ ครับพี่น้องมีอยู่สามโคมโคมนี่เป็นของห้อยสร้างนะครับ บักเซียวว่าเซียวเฮานี่ล่ะว่าซั่น <laughs> แม่ลูก สร้างอยู่อันน้ำตนหลายบ่นี่
หลาย
พิมพ์จังสีหลายมันบ่ หลายเต็มเลย นะครับแม่ลูกลูกผู8,500สำหรับผู้ใด คลิปดังๆที่เพิ่นเลี้ยงอัน ไทยกระโดนเงินล้านนะครับนี่8,500ได้2ตัวทีมงานห้อยสร้างนะครับ เพิ่นว่ายุคขวากมีจังสี่หลายเด้ เอิ้นแต่อายเอาไปเอามาเป็นหมู่กันมาสนามก็ได้หมู่แล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ทีมงานห้อยสันพ่อวิเศษฟาร์มนะครับมื้อนี้ครับทีมงานห้อยสร้าง
ไปดอกน้ำเนี่ยละยืมหมด
ครับ8,500ห้องไว้ให้ต่อนะครับเพิ่นกำลัง นับเงินกันอยู่รอสักครู่เดี๋ยวผมจะขอเบอร์ห้อยสร้างฝากพ่อแม่พี่น้อง
เขาไม่ได้ซื้อของมัว
8,500ครับ
8,500ราคาห้องไว้ให้ต่ออีกเด้อพี่น้องนี่ เหลืออยู่2โคมนะครับเหลืออยู่2โคม ครับมันกำลังโอนเงินกันเด้อ <laughs> ตาหักเนาะซื้อไปเลี้ยงไว้
คนหางที่หลายเด้
แมน ถ้า
เขาจะไปปล่อยอัดขึ้นได้รถมันได้ดู เพราะว่าราคาซุมื้อนี้มันเป็นเนื้ออยู่แล้ว
สร้
โอ้สร้างซื้อ
างผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
092ครับ
ครับผม
075 9444
ขอบคุณหลายๆครับ
คือกูบ่ซื้อมาแล้วซื้อมาเกิดมึงเบา กูบ่ไว้ในของกูดอก
จังโคมนี่เหลือหลายปันใดอ่ะ โคมนี่เหลือหลายปันใดนี่
ห้องหลายปานใด
ห้อง 7,000 กว่า ทางพี่ปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้ว โคมละ7,000 กว่า <laughs> ลูกตัวแม่พร้อมต้นนี่
7,800
7,800 บาท
พูดก็ได้อีก
ใส่จังสี่หลายบ่อานี่ หลาย หาพี่น้องอยากได้จัก10โคมสั่งได้แมันบ่ ครับผมนี่ละ
มือสองมือก็ได้กันเป็นร้อย
กันร้อยนี่นะครับ 7,800เป็นเอ็น
รักไหมเนี่ย
ไทยหน่อยแล้วนะครับนี่โคมละ 7,800
มี รักข้างหน้ากูมันถามดอกก็ทัน
หาพอดีๆแดงๆไปใส่นะครับ
เป็นตะเลียนขึ้นน้ำเมียบ่
ในตลาดซื้อขายโคกระบือ โนนสวรรค์นะครับมีไทยหน่อยให้พี่น้องเห็นแล้วนะครับ อันนี้8,500ห้องไว้ให้ต่อของหอยสร้างอันนี้7,800ตัวนี้บ่ท่านได้ราคานะครับเป็นอีกเจ้าของหนึ่ง ตัวนี้ก็สิเบิ้งแล้วก็สิแพงกว่าชุดนี้อยู่ มาจากทางไหน ชุมพลพี่น้องขึ้นมาทางชุมพลบุรีนะครับมีใส่ยังสีให้เห็นประจำเนาะ
จำเลยครับ
ครับผมผมขอเบอร์ฝากพี่น้องไว้นะฮะเพิ่นสนใจ ครับ ครับผม
0611281301
นายฮ้อย
สมาน
ขอบคุณหลายๆครับ ให้ลูกหลานนายฮ้อยซี 8ไทยทำน้ำกันนะครับมาพี่น้องมาโคมนี่หรือมีสิขายนะครับโทรหาฮ้อยสมานได้เลยนะครับ หาให้ได้ โอ้มีเยอะแยะเลยหาได้สบาย ครับผมขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งามๆนี่หลายปันไดกว่า
130,000ครับ
130,000 <laughs> เจ้ากันเล่นนะ 13,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องฟังบ่ผิดนะครับเป็นลูกไผ่บันนี้เพิ่นว่า
13,000 มาริโอ
ลูกมาริโอเลยนะครับลูกมาริโอสำหรับพี่น้องมักสายหูนะครับ
เรียกเอาโค้งครับ
เลี้ยงเอาโค้งสางนะครับในตลาดซื้อขายโคกระบือ ร้อยเอ็ดเฮานะครับ 13,000พี่น้องฟังบ่ผิดนะครับ ชุดนี้ก็สิมี140บวกอยู่นะ
ครับ140
กล้องผมก็เป็นสีอย่างสีนะบัดนี้ตัวนี้นะครับ น้องเลี้ยงเอาโค้งสร้างไว้นะครับโค้งสร้างหูใบหยิกผิวเลย สำหรับพี่น้องน้ำหาสายหูผมเห็นให้แล้วนะครับหนึ่งตัว มักต่างกันเนาะอาเนาะ ผู้มักหูสั่นหูยาวลองพิจารณาเบิ่งนะครับ โค้งสร้างดีนะครับโค้งสร้างดี สนใจหม่องราคานี่แหละว่า13,000นี่ บางคนว่ามันขุนบ่ใหญ่จังได้มันก็ใหญ่คือเก่านะ
ใหญ่
ผมเบิ่งใคร
ใหญ่ก็งัวธรรมดาพุ่นล่ะครับ
ครับผมช่วงนี้เพิ่นบ่อึดงัวซื่อๆดอกเพิ่นเลยเลือกแน่ว่าหูยาวบ่เอาเพราะว่ามันขุนขึ้นซ่านะครับแต่ว่า เว้าเรื่องโครงสร้างสูงใหญ่นี่ต้องยกให้เพิ่นเลยนะครับสายฮินดูบราซิลลูกมาริโอ ฝากพี่น้องไว้เอามาจากตัวอามื้อนี่
เอามา7ตัว
ยังจากตัว
ยังมาริโอตัวเดียว
ยังมาริโอตัวเดียวที่ขายออกไปดีๆเป็นงัวจังไดงัวเนื้อ
งั วเลี้ยงงัวหูสัน
งัวหูสั้นจะขายดีกว่างัวหูยาวนะครับ
ครับแต่ว่าก็อยู่กับตลาดบางตลาดเขาก็มักหูยาวครับ
เอา ครับผม มาแต่ทางไหนอ่ะ
มาจากโคราชลำไทรเมียนชัยครับ
โอ้มาไกลแต่นี่มาแต่มือเหิง
มาตั้งตี 2
โอ้ครับผมเอาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แน่บัดนี้ ครับผม
092 952 4746
นายห้อย
ห้อยยมครับ
ยมรับซื้อรับขายน้ำบ้านครับพี่น้องทางโคราชนะครับติดต่อห้อยยมได้ขอบคุณหลายๆครับ ยินดีต้อนรับนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด ตลาดดีใกล้บ้านนายห้อยซี 8นี่แหละนะครับ ผมขอบคุณทีมงานอาหน่อยหลายๆอาหน่อยสวัสดีครับ สมัยซื้อเท่าไหร่กว่า
70,000
70,000สมัยนี้
สมัยนี้สิขาย35,000ห้อง
35,000ห้องอีกตั้งหาก ขอบคุณอาหน่อยนะครับ ลูกผู้ลูกแม่หน่อย
ลูกแม่แล้วเนาะ
35,000ได้ลูกแม่
แม่บางยางน้ำสูง150ปุ่นนี่
ครับผมมีแปดเพียงหน้าผากผมเลยนะครับทีมงานอาหน่อยมือนี้ มาลูกมา นี่ แม่ลูกลูกตัวเมีย35,000โค้งสร้างสูงใหญ่นะครับ ถ้าบ้านผมก็สิเอิ้นว่าลูกกระทบนะครับว่าหูกระทบ แม่ลูกโค้งสร้างสูงใหญ่ เดี๋ยวมันที่ย้อนแสงบ่พี่น้องเดี๋ยวผมจะเข้าถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับ อันหน่อยเอามาจากตัวนี่
มาหา
อ๋อ เด็ดเด็ดตัวนี้
หัวลูกคอก
ว่าลูกคอกเลย ครับผม
จอยมันบ่ได้งาน
เบิ่งได้พี่น้องถือหรือแพงพี่น้องว่านี่35,000ราคาห้องนะครับ เด็บ ผมจักน้อยหนึ่งนะครับในตลาด <laughs> อาสมพรยังว่าแพงอีกอยู่เลยเนี่ยทางนายห้อยให้วาง25,000พอดีเนาะ เออ
เอาก็ห้องเนี่ยว่าห้อง
<laughs> เออ อาน้อยผมขอเบอร์นะ
ไอ้080
ครับผม
280 0536
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับอาครับลูกหลานใต้ทำน้ำกันนะครับห้องไว้ให้ต่อพี่น้องถึง เออ ผมขาตั้งกล้องผมมีปัญหาแน่น้อยหนึ่ง ห้องไว้17,500
7,500ครับ
17,500 บาทนะครับเมื่อกี้ขาไม่กันสั้นผมสั้นน้อยหนึ่งที่ได้ตัดคลิปถิ่มนะครับในตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์นะลูกแรก
ลูกแรกครับ
ลูกมันประมาณจากเดือนครับ
2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับชุดนี้ก็มีเกือบ140บวกอยู่นะ
ครับ
ในตลาดซื้อขายโคกระบือ มาจากทางไหนครับอา
จตุครับ
อ๋อพี่น้องทางจตุเฮาครับผมมื้อนี้ ตลาดเริ่มติดลมแล้วนะบนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องจตุ ทางพุทธไทยสงฆ์ทางโคราชมาหลายเอามาจากโตครับอามัน
คมเดียวครับ
คมเดียวนะ
ครับ
แต่ผมขอทายซาซาชัดๆฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับสายสีเลี่ยงนะ พี่น้องทางจตุเฮาเอิ้นใต้ต้อมน้ำกัน 17,000ได้2 ตัว2หัวใจโตแม่อีกตั้งหาก
ครับ ลูกแม่ครับ
ลูกแม่วางไว้ให้ตัวบัดนี้ใส่ยังสี่หลายบ่เงื้อพอมีฮะ
ก็ มี เข้ามาเรื่อยๆครับ
มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
มีเข้ามาเรื่อยๆฮะขายคมนี่ไปพี่น้องโทรหานะครับบางเทื่ออาจจะปิดในสนามหาพี่น้องให้หาให้กะลองโทรเช็คกันเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง หาลังเทื่อ ผมมัน ท้ายไปแล้วอันกว่าจะได้ตัดต่อแล้วก็กว่าจะได้ลงหาลังเทื่อเฮาปิดกันในสนามพี่น้องก็ติดต่อกันในสนามนอกสนามอีกเทื่อนึงเบิ่งเอาผมขอเบอร์ในอาบัดนี้
ครับ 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 093
ครับผม
605
ครับ
0495
นายห้อย
มารวยครับ
ทีมงานมารวยนะครับขอบคุณหลายๆครับเอาแม่ลูก ตัวเมียมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับห้องไว้ให้ต่อ 27,500นะครับ ผมแต่งัวโครงสร้างใหญ่ๆนะครับแดงๆต้อง นึกถึงพ่อเทศพ่อเทียนนะครับเขาก็สิเคยเจอกันในตลาดซื้อขายโคกระบือ ร้อยเอ็ดเป็นประจำนะครับบ้านพ่อเพิ่นก็อยู่บ้านขี้เหล็กพ่อเทศสวัสดีครับ คมนี่ห้องไว้หลายปานใดพ่อ
34นึงนี่
34 34,000 บาทเนาะพ่อเนาะ แม่มี140บวกแทบพี่น้อง
ผมนี่ห้อง28ครับ
โอ้คมนี่28 34กับ28 62 60ครับ จุดนี้ได้ลูกตัวเมียนะครับ สำหรับผู้ใด ว่าเน้นสีโค้งสร้างใหญ่นั่นใหญ่นะครับโคมนี่20,000 กว่าบาท 28,000เป็นลูกผูนะครับลูกผู ตกตัวละ14,000 บาท นะครับ เดี๋ยวจักหน่อย เพิ่นขอแยกแล้วก็จิ เหลือแม่มัน หมื่นกว่าบาทนะครับแม่โค้งสร้างสูงใหญ่แม่นี่มี140บวกแท้นะครับเพราะเพียงหน้าผากในห้อย48นะครับ ครับถ้าพี่น้องบ่เน้นสีนะครับโค้งสร้างสูงใหญ่ ครับผม <laughs> ส่วนงัวงามนะครับงัวงามกับราคาหยับลงตามสภาพนะประเทศเนาะ เหลืออยู่34,000ครับในตลาดซื้อขายโคกระบือ เสียนพอเทศเป็นประจำ เอามาสองคมบอกป่ะ พอเทศผมขอเบอร์เนี่ย
061
ครับผม
169
ครับผม
2947
ขอบคุณหลายๆครับพี่ป่ะ ครับผมสำหรับบรรยากาศตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์นะครับงัวหลายคือเก่านะครับโดยเฉพาะวันจันทร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตื่นแต่เช้านะครับมาเลือกเอาได้เลยนะครับในตลาดซื้อขาย <laughs> ครับผม ครับผม ครับผมพี่น้องมาเลือกซื้อเลือกขายได้เลยนะครับเป็นตลาดขนาดกลาง ค่อนข้างขยับไปหาใหญ่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ สำหรับมือหน่อยมือใหม่นะครับนี่มาเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะครับสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าสนามหน้าขอบคุณหลายๆครับ